ในสวนก็มีกกทุเรียนกกหนึ่งนะครับ แล้วก็ ต้นพริกไทยเนาะ พริกไทยหนึ่งเครือนะครับนะกำลัง กำลังสิออกดอกเออกำลังเป็นหน่วยนะครับเนาะพริกไทยก็เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง เห็นบ่ครับ อ่าสิได้เก็บกินละได้นี่สิได้ไปเฮ็ดกับข้าวกินละได้เลยครับสิบ่ได้ซื้อละเด้อเพราะว่า อ่า เฮ็ดกับข้าวก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเกี่ยวกับพริกไทยอยู่แล้วแต่ว่าปลูกไว้ไว้กินเนาะครับเนาะ ปัญหาคืออยากเฮ็ด เกี่ยวกับอาหารไทยนะครับ ก็สิได้เฮ็ดกินครับอันนั้นก็มีกกทุเรียนอีกกกหนึงนะครับเนาะกกยังไม่โตนะ นะครับกกผักหวานก็มีเด้อพี่น้อง นะครับผักหวาน นะครับ จะปลูกไว้ อย่างเพิ่นปลูกไว้กินเนาะ นะครับ ต้นผักหวานกับต้น ลำไยก็ปลูกใส่น้ำกันนะครับเนาะใส่เงาเดียวกันเลย นะครับเนาะ เอ่อก็มี ถัดมาก็เป็นต้นเอ่อ ฝรั่งนะต้นเล็กนะครับ แต่ว่าต้นอันนี้สิปลูกหลายพี่น้อง นะครับ ต้นผักหวานจะปลูกหลายพูดมึงยอดมัน นะครับรดรดน้ำทุกวันนะครับเนาะแล้วยอดมันจะขึ้น สูงแล้วนะครับ นะครับ ทีนี้อีกต้นหนึ่งเนาะต้นผักหวานเนาะ นะครับ ก็มีกล้วยมีบะม่วงนี่แหละพี่น้องเอ้ยปลูกไว้เอ่อพอได้กินย่ำ ย่ำเพิ่นเป็นหน่วยเนาะนะครับ นี่ก็คือสะเดานะครับหรือผักกระเดานะครับผักกระเดาต้นต้นนี้จะบ่แม่นผักกระเดาขมแห้งนะครับเนาะจะขม ไม่เยอะนะครับเนาะคุณกำลังออกอ่า ดอกนะครับเนาะกำลังออกดอก เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับโน่นนะครับเป็นดอกแล้ว ใกล้สิได้กินแล้วพี่น้องเลย นะครับดอกกำลัง เป็นยอดอ่อนอยู่เนาะ ดอกกำลังปง ก็มีหลายอย่างครับพี่น้องหลายพืชผักสวนครัวก็หลายอย่างก็มีกกกะเพรา นะครับต้นกะเพราคนต้นเดียวนี่กินหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ ต้นกะเพราต้นนี้ก็อายุอานามก็หลายปีแล้วเนาะน่าจะสองปีได้แหละนะครับ ต้นเดียวครับปลูกต้นเดียวกินหมดปีหมดศาสตร์นะครับกินมาสองปีแล้ว นะครับ อืมแต่กิ่งก้านสาขานะครับเนาะ ในในหัวในสวนก็มีพืชผัก หลายชนิดอยู่นะครับเนาะแต่บ่ค่อยได้ มาถ่ายไม่ไม่ได้ถ่ายเลยแหละส่วนมากจะถ่ายแต่เรื่องกินเรื่องอะไร ก็ปลูก หลายชนิดอยู่นะครับก็มีชมพู่นะครับชมพู่นู่น นะครับ ชมพู่ก็เป็นลูกแล้วนะเดี๋ยวไปถ่ายชมพู่ให้ดู นี่ครับพี่น้อง ชมพู่ หวานมากนะครับมีมีอยู่ต้นเดียวนะครับแต่หวานมากๆไม่ค่อยเป็นแมลงเนาะปีปีบางสามสี่ปีที่แล้วเป็นแมงลายกินบ่ได้ปีนี้บ่ค่อยเป็นแมงเนาะ นะครับจะดกมากพี่น้อง ดกมาก นะครับ ดกมากเลย นะครับถัดมาจากนี้ก็จะเป็นต้นโหระพาเนาะ โหระพาก็มีผักบุ้งเครือ ผักบุ้งนี่ก็เอามาไว้กินเนาะนะครับเนาะ มีผักหวานมีผักนาวนะครับนะมีคามีอะไรนี่ นะครับนะครับนี่ก็มะนาวเป็นลูกแล้วเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชมคลิปของชล คนบ้านดอย channel นะครับสวัสดีครับ